มาค่ะ วันนี้แม่โอจะทำซาลาเปาไส้หมูสับนะคะ แป้งนุ่มๆนะคะ สูตรนี้นุ่มข้ามคืนเลยเนาะอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนและวิธีทำเลยนะคะอ่าขั้นตอนแรกแม่โอทำแป้งนะคะอ่าอันนี้เป็นแป้งบัวแดงเนาะใส่ลงไปเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะคะยีสต์ค่ะอ่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องทั่วไปเลยนะโอเคแล้วก็แม่โอจะนวดส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันก่อนนะคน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 นวดนวดไปนะคะพอได้แบบนี้ละแม่โอจะพักแป้งก่อนนะสักสี่สิบนาทีให้เขาขึ้นฟูนะคะในระหว่างพักแป้งมาทำไส้รอกันค่ะอ่ะเป็นหมูสับนะใครจะติดมันไม่ติดมันได้หมดเลยนะสามเกลอค่ะอ่ะโขลกให้ละเอียดนะคะและทีนี้น้ำตาลทรายค่ะใส่ลงไป ซีอิ๊วขาวค่ะตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะแล้วก็สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายสิแครอทแล้วก็หอมหัวใหญ่เนาะและทีนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะอ่ะพอเข้ากันดีเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่โอใส่เป็นต้นหอมผักชีซอยนะคะแล้วก็ตามเป็นแป้งข้าวโพดหรือใครจะใช้เป็นแป้งมันก็ได้นะคะคนค่ะคนให้เข้ากันนะพอเขาเข้ากันดีแล้วเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวเราจะไปทำแป้งนะถ้าเกิดแป้งครบเวลาพอดีเลยนะอ่ะถ้าเกิดแป้งครบเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูเห็นไหมแป้งเขาจะฟูขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะใส่ผงฟูลงไปค่ะใส่น้ำมันพืชค่ะอ่ะและทีนี้ก็น้ำเปล่าค่ะเติม แป้งอีกรอบหนึ่งค่ะแป้งบัวแดงเนาะโอเค แล้วก็เกลือป่นค่ะเสร็จเรียบร้อยก็นวดนะคะทีนี้เราจะนวดให้เนียนเลยนะนวดมือไปเรื่อยๆพอเนียนแล้วเรามาตัดแบ่งก้อนนะคะแม่โอตัดอยู่สามสิบกรัมนะคะได้อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ลูกนะคะสูตรนี้ โอเคก็คลึงเป็นก้อนกลมๆเลยเนาะพอได้ละเราหาผ้าคลุมไว้หน่อยหนึ่งนะคะกันเขาแห้งเนาะแล้วทีนี้เรามาขึ้นรูปนะคะการขึ้นรูปก็กดให้แบนแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็รีดใครจะไม่กดก็ได้ใครชำนาญแล้วก็รีดเลยก็ได้นะคะรีดให้บางนะ โอเคพอได้แบบนี้เสร็จนะคะหยิบแป้งขึ้นมาค่ะแล้วก็วางบนฝ่ามือแบบนี้เนาะแล้วก็ตักไส้ใส่เลยแบบนี้นะคะแล้วก็ใช้มือค่ะบีบเนี้ยบีบ บีบให้เขาติดกันนะคะบีบพยายามบีบแล้วก็ดึงให้ข้างบนบางๆนิดนึงถ้าเกิดเราไม่ดึงให้เขาบางเนี่ยเดี๋ยวซาลาเปามันจะหน้าแตกนะคะ โอเคพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เอาวางบนกระดาษไขนะคะวางบนกระดาษไขแบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็ นำไปพักนะการพักก็ใส่ภาชนะปิดฝาแบบนี้นะพักให้เขาขึ้นฟูสองเท่านะคะพอเขาขึ้นฟูสองเท่าแล้วนะคะแม่โอก็จะนำไปนึ่งนะคะนึ่งตอนแรกน้ำเดือดนะแล้วเราก็เบาไฟลงนิดนึงนะคะเพื่อให้เขา อ่าได้ค่อยๆสุกจะได้ไม่ ยุบตัวนะคะโอเคพอสุกแล้วก็จะได้เป็นซาลาเปาแบบนี้นะคะถ้าเกิดทำเยอะทานไม่หมดก็ใส่ ตู้เย็นไว้นะคะ ใส่ถุงปิดปากให้สนิทแล้วจะทานก็ค่อยนำมาอุ่นอีกรอบนะคะ ใครชอบกดติดตามด้วยนะคะ